เอาละครับกลับมาเจอกับผมเช่นเคยนะครับกับเฮฮาวันพีชวันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่สบาย แบบอาการปวดหัวซีกขวาหนักมากครับ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆทุกคนรอผมอยู่ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับวันพีชตอนที่ 867 Happy Birthday เปิดฉากมาบิ๊กมัมเขากำลังอาละวาดครับด้วยความอยากอาหารเขาตะโกนหาขนมหวานเซมลาของโปรดของเขา และในนาทีนั้นนั่นเองเขาน้ำตกโยรุรุเขาได้ทำการฟาดดาบเข้าหาตัวบิ๊กมัมแต่บิ๊กมัมได้ใช้แขนของตัวเองรับดาบเอาไว้ ดาบของโยรุรุขาดเป็นสองท่อนและด้วยความโมโหของบิ๊กมัมเธอได้กระชากเขาของโยรุรุและฟาดลงกับพื้นอย่างแรงนักรบเผ่าเอลบัฟต่างตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ยังคงตึงเครียดครับเผ่าคนยักษ์ที่พอจะมีสติก็รีบไปเอาขนมหวานเซมลามาให้กับบิ๊กมัมเพื่อให้บิ๊กมัมสงบลงนั่นเองแต่การอาละวาดของบิ๊กมัมในครั้งนี้ทำให้หมู่บ้านเอลบัฟพังไปกว่าครึ่งไฟลุกท่วมหมู่บ้านครับนี่ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้แต่ด้วยความสามารถของคาเมลเขาได้ใช้พลังดวงวิญญาณและมอบชีวิตให้กับเพลิงไฟที่ลุกท่วมหมู่บ้านอยู่คาเมลจึงทำให้เพลิงไฟมอดลงได้ครับภาพตัดมาที่บิ๊กมัมเขากำลังกินเซมล่าอย่างอร็ดอร่อยบิ๊กมัมสงบลงแต่ในความโชคดีก็ยังมีความโชคร้ายอยู่ครับเพราะว่าเขาน้ำตกโยรุรุเขาได้ตายลงด้วยฝีมือของบิ๊กมัมเขาภูผาผู้เป็นสหายรักเขาร้องไห้ออกมาและกำลังจะฆ่าบิ๊กมัมซ้ำสองแต่คาเมลได้เข้ามาขัดขวางเอาไว้ คาเมลได้บอกว่าเขาจะพาบิ๊กมัมและเด็กๆจากบ้านแกะไปจากเกาะนี้เขาภูผายอมรับข้อเสนอและปล่อยตัวบิ๊กมัมไป แต่เหตุการณ์ในวันนั้นถือเป็นข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับชาวเอลบัฟที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกครับทุกคนต่างโกรธแค้นบิ๊กมัมและรอวันเอาคืนครับและเมื่อบิ๊กมัมได้สติเขาก็จำเหตุการณ์ในวันนั้นไม่ได้เลย บิ๊กมัมพูดทั้งน้ำตาว่า ว่าไงนะคะท่านเขาน้ำตกตายแล้วหรอ เวลาผ่านไปไม่นานบ้านลูกแกะก็ได้ถือกำเนิดขึ้นใหม่อีกครั้งพร้อมกับเด็กๆที่น่ารักกับแม่พระที่แสนจะใจดีอย่างคาเมลพวกเขามีความสุขกับบ้านหลังใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นแต่แล้วความจริงก็ได้ปรากฏครับแม่พระที่แสนใจดีคนนั้นกลับกลายเป็นนางแม่มดใจร้ายเพราะว่าที่เธอสร้างบ้านแกะขึ้นมาเธอทำเพื่อขายเด็กๆให้กับรัฐบาลโลกครับซึ่งในวันที่ความจริงเปิดเผยคาเมลเขาได้นั่งเจรจากับไซเฟอร์โพลถึงเรื่องการค้าเด็กให้กับรัฐบาลโลกคาเมลได้พูดขึ้นว่า ฉันไม่นึกเลยว่าจะต้องออกจากเอลบัฟเพราะไม่ว่ายังไงฉันก็ไม่อยากปล่อยเด็กคนนั้นไปนะสิคิดดูให้ดีเด็กที่มีอายุเพียงแค่5 ขวบแต่สามารถทำลายหมู่บ้านในเอลบัฟ ได้กว่าครึ่ง ไซเฟอร์โพได้ตอบกลับมาว่า แต่ราคาที่คุณเสนอมามันสูงมากเลยนะครับ พวกแกคงไม่คิดจะยกเลิกข้อตกลงหรอกนะ เพราะถ้าเด็กคนนี้ได้เป็นทหารเรือเขาก็คงเป็นระดับพลเรือเอก หรือไม่ก็เป็นจอมพลเรือก็ว่าได้ ฉันทำธุรกิจค้าเด็กมากว่า50 ปีแล้ว แต่ฉันยังไม่เคยเจอสินค้าที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้มาก่อนพวกแก ลองคิดดูให้ดีนะ ไซเฟอร์โพเข้าใจและตอบตกลงการซื้อขายกับคาเมล และนอกจากนี้นะครับคาเมลเขายังบอกอีกว่านี่จะเป็นการขายครั้งสุดท้ายแล้วเพราะเขาไม่คิดจะทำธุรกิจนี้ต่อไปอีกแล้วครับ วันเวลาผ่านไปเร็วมากครับทุกอย่างกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติท่ามกลางเสียงหัวเราะของเด็กๆคาเมลเริ่มแสดงเป็นแม่พระเหมือนเคย และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของบิ๊กมัมอีกด้วย เพื่อนๆจากบ้านแกะต่างช่วยกันทำเค้กเพื่อมาเซอร์ไพรส์บิ๊กมัม บิ๊กมัมดีใจเป็นอย่างมากเขายิ้มทั้งน้ำตาพร้อมกับขอบคุณทุกคนไปด้วยแต่แล้วระหว่างที่บิ๊กมัมกำลังกินเค้กอย่างอร็ดอร่อยน้ำตาของเธอ ก็ไหลออกมาไม่หยุดครับเพราะด้วยความดีใจที่มีรอยยิ้มทุกคนล้อมรอบแต่น้ำตาของบิ๊กมัมนี่แหละครับทำให้เขา มองไม่เห็นอะไรไปชั่วขณะแล้วพอบิ๊กมัมลืมตาขึ้นมาเด็กๆทุกคนที่บ้านแกะและมาเธอร์คาเมลก็ได้หายตัวไปแล้ว หาย หายไปไหนกันหมดทุกคนอย่าแกล้งฉันแบบนี้สิ ฉันใจไม่ดีเลยนะบิ๊กมัม เดินเข้าไปในบ้านแกะเธอก็ไม่พบใครอีกแล้วบิ๊กมัมตะโกนหามาเธอร์คาราเมลเช่นเดียวกับในปัจจุบันในงานเลี้ยงน้ำชานี่มาเธอคุณหายไปไหนกันแน่ จบตอน ยืดยาวซะเหลือเกินนะครับตอนนี้โอ้โหปวดหัวเหลือเกิน โอเคครับขอให้ฟังกันแบบตั้งใจและสนุกสนานกับสิ่งที่ผมเล่าไปนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย